การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนเจ้าเหมียวแวมไพร์ ช่องแยกเราค่อนข้างจะเงียบเหงาค่ะ เนื่องจากบางทีมันก็แจ้งเตือนบ้างไม่แจ้งเตือนบ้าง ดังนั้นฝากเต้าๆ แวะไปช่อง Lovely Sakura Glow Up บ้างนะคะ อายุไม่ถึง สิบสาม ปีก็ไปได้ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียส ฝากแฟนเพจของพี่ด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ไปกดติดตามให้นะคะ แนวทั่วไปในวันนี้เนี่ยมาจากระหว่างสองหัวข้อนี้เลยค่ะ
นะ นะพี่ปัด แป้งอยากได้แมวตัวเนี้ยเจ้าเหมียวลาบูบูเนี่ย ที่ฟาร์มเนี้ยเขาประกาศขายอยู่
หนอยพูดเป็นหนังการ์ตูนยายแป้ง ยิ่งมันหน้าตาเหมือนลาบูบู มันก็ยิ่งแพง
ไม่นะพี่ปัด แป้งอยากได้จริงๆ ยังไงพี่กวางเขาก็ต้องสมทบทุนอยู่แล้ว พี่ปัดก็ช่วยด้วยสิ
ถ้าเป็นยายกวางเพื่อนพี่เนี่ย มันคบอยู่กับแกนี่ยายแป้ง มันก็ต้องเอาใจแกอยู่แล้ว
ฮะ ก็ได้ แต่คอยดูนะ แป้งจะไม่คอยเชียร์พี่ปัดเรื่องพี่บ๊อก แป้งรู้ว่าพี่ปัด ปิ๊งพี่บ๊อกอยู่ถึงได้มาดูเขาเล่นบอลทุกวันเนี่ย
เด็กคนนี้นี่ อย่านะ อย่าแฉพี่เป็นอันขาด ว่าตอนอยู่บ้านพี่เป็นยังไง
ยังไงค่าปิดปากแป้งก็มีแค่เจ้าเหมียวลาบูบูตัวนั้นเท่านั้น เอ้าพี่ปัดหายไปไหนแล้วเนี่ยฝนก็ดันตกลงมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ว้าวมีแมวด้วยเหรอเนี่ยเจ้าแมวน่ารักจังเดินเข้ามาขบเข้ามาสวบทันทีเลย เลือดซิบเลยนะเนี่ยแต่ไม่เป็นไรแกน่ารักฉันให้อภัย ดูท่าแกจะไม่กลัวน้ำแฮะฝนตกดันออกมาเดินชิวๆแบบนี้ เอาหน่าปัดแกเองก็ขายเสื้อผ้าออนไลน์เป็นประจำอยู่แล้วคิดซะว่าให้ของขวัญน้องมัน อีกอย่างน้องแกก็เป็นหวานใจฉันเดี๋ยวฉันช่วยออกครึ่งหนึ่งแน่นอน
จ้า แม่ไม้ชูก้าหมามี แม่เศรษฐีดูไบ ตามใจกันเข้าไป
เฮ้ย พอเข้ามาอยู่ใกล้ๆหม้อชา ค่อยรู้สึกอุ่นขึ้นหน่อย แฝงตัวเป็นแมวก็ดื่มเลือดได้แบบเนียนๆ ไอเดียเราช่างบรรเจิด
อะไรกัน แมวหรอกเหรอเนี่ย เมื่อกี้เหมือนเห็นคน สงสัยเราตาฝาด ว้าว ได้ออเดอร์ในแอป Sakura Shopping เพิ่มมาอีกแล้ว ไม่กี่วันก็คงจะรวบรวมซื้อเจ้าเหมียวลาบูบูตัวนั้นได้แล้ว น้องเราคงดีใจมากๆแน่
เลือดยายเด็กนั่นอร่อยใช่เล่น ถ้าฉันทำให้เจ้าแมวตัวนั้นถูกปล่อย แล้วฉันก็ไปสวมรอยแทน ฉันจะได้เข้ามาอยู่บ้านหลังนี้สินะ
นี่เลยค่ะ สองตัวนี้เป็นสองตัวสุดท้ายของงานป้ายในวันนี้แล้ว ใครสนใจรับตัวนี้สนใจ เอฟ เนี่ย แคปมาเลยนะคะ <sighs>
พี่เราเจ๋งว่ะขยันขายของแต่เช้าเลยนะเนี่ย
อะไรนะ เอ็งดูแลยังไง แมวตัวนั้นหลุดหายไปงั้นเหรอ
ใช่เอายังไงดีล่ะพี่
เอ้า นี่มันกลับมาแล้วนี่นา โล่งอกไปที ไม่อย่างนั้นเงินเดือนเองกับข้าไม่เหลือแน่ แหม ยายแป้ง ดีใจเป็นปลากระดี่ได้น้ำเชียวนะ ที่ซื้อได้ในเดือนเดียวเนี่ย
แน่นอนสิพี่ปัดเจ้าแมวตัวนี้มันไม่เหมือนตัวอื่นเลย
ก็แหงแหละว่าไม่เหมือน ดูสิ ทั้งขบ ทั้งสวบพี่
เอาน่ะเอาน่ะเห็นฮันนี่ของฉันดีใจคนเป็นแฟนอย่างฉันก็ดีใจตามที่ได้แมวตัวนี้มาก็เพราะด่าลิงช่วยออกด้วยนั่นแหละน่ารัก เอ๊ะแต่ดูเหมือนมันจะไม่ค่อยชอบแสงแดดหรือเปล่านะ
เฮ้ยปลอมเป็นเจ้าตัวนี้ก็ลำบากอยู่เหมือนกันแฮะ โดนแสงแดดมาบ้างด้วย แสบตัวชิบปุ๋ง ลืมนึกเรื่องนี้ไปเลย
เป็นอะไรไปทำไมไม่กินล่ะเจ้าบูบู เนี่ยอาหารเปียกอย่างดีเชียว นั่นต้องอย่างนั้นเป็นเด็กดีนะกินเยอะๆ
เฮ้ย กว่าจะหลับไม่ไหว อาหารเปียกผะอืดผะอมจะแย่ ที่แท้ใหญ่มนุษย์นี่ก็ละเมอ ไอ้เราก็ใจหายใจคว่ำหมด
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราก็งัวเงียอยู่ด้วย อะไรตะคุ่มตะคุ่ม เราตาฝาดหรือเปล่า แมวตัวนี้นี่เอง สงสัยฉันต้องตัดแว่นแล้วมั้ง
เช้ามาก่อนไปโรงเรียนเนี่ย แกจะต้องขบฉันเป็นอะไรเนี่ย มันเจ็บ รู้ไหม หน่อย เจ้าแมว เลี้ยงเสียอาหารเปียก อาหารเม็ดแท้ๆบังอาจทำให้ฮันนี่ฉันเจ็บ นี่นี่เป็นยังไงบ้างไหมฮันนี่ อยากจะกินต้มแซ่บแมวไหมจ๊ะ เย็นเนี้ย
อันตรายเกินไป ทีหลังต้องระวังแล้ว
นี่นี่หันมาทางนี้หน่อยบล็อกจ้าเท่สุดๆไปเลย ฝนตั้งเค้ามาแล้ว เปลี่ยนจากติดฝนเป็นติดเราแทนได้เปล่า ใครมีแมวที่บ้านที่น้องเนี่ยชอบขบชอบกัดบ้างคะ บางทีน้องอาจจะเป็นแวมไพร์แอบแฝงอยู่แบบนี้ก็ได้ ขอบคุณมากค่ะที่ดูคลิปนี้จนจบมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็ฝากช่วยดันด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไปของช่องเราก็ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเอาไว้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย